สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม หากาแฟหาข้าวกินก่อนครับผม เช้านี้ ที่เก่าที่เดิม สี่มุมเมืองเหมือนเดิมเหมือนเคย เช้าเช้าวันนี้ฟ้าเปิดแล้วครับผม เมื่อวานได้งาน จากดอนเมืองไปพิษณุโลก ไปเจอฝนช่วงพิจิตรนะครับผม วังทรายมูล แล้วก็ สุโขทัยพิษณุโลกบ่มีฝนเลยครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ หารถกลับต่างจังหวัดนะครับผม จากกรุงเทพกลับต่างจังหวัดหรือจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางอย่างแน่นอน บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพครับผม บริการไปทำธุระต่างๆ หรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวให้นะครับผม ชื่อนี้การันตีด้วยผลงานนะครับผม ไว้ใจได้ โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ฝากไว้ด้วยนะครับ แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง นี่ก็ก่อนไปกินข้าวก็จะเติมแก๊สก่อน ครับ เติมแก๊สตรงเนี้ย วันนี้ฟ้าโปร่งครับผม ไม่ทราบว่า ตอนเย็นจะตกหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันครับผม กินข้าวเสร็จ ก็จะไปล้างรถครับผม ล้างรถเสร็จก็จะวิ่ง ออกร่าเหมือนเดิมครับผม ลุยเหมือนเดิมเลาะเหมือนเดิม สายลุยสายเลาะ Official ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับผมส่วนมากขับรถครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเลย จะสิ้นเดือนอีกแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับผมสายลุยสายเลาะ Official อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม